ลุยต่อครับ อีกคนที่มานี่ก็พี่ก็รู้จักใช่ไหม
ใช่
ให้ชื่อคล้ายๆกัน
คนที่ใครเนี่ยไม่รู้จัก
จะเข้าดูไลฟ์พี่บ่อยๆอยู่ น่าจะเราน่าจะได้เจอกันเฉพาะวันอังคารแหละพี่วันหยุดเนี้ย หยุดวันอังคารไง
อ๋อวันหยุด หยุดวันอังคารนะ
ใช่ครับดึกๆผมก็ไลฟ์อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคจะถึงพี่ก็ทำงานแล้ว แต่ว่าว่างก็แปะลิงก์ไว้นะเดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูอยู่
ได้พี่ ไปครับ
แปะลิงก์ไว้เดี๋ยวจะเข้าไปดูตอนกลางคืนเพราะว่ากลางคืนทำงาน
วัดล้าง ต้องทำความเข้าใจเรื่องด่านก่อน รู้ด่านก็อาจจะจุกได้ ไหมนี่แหละครับ Home Sweet Home เนี่ย ปั้นไปเรื่อยๆ
อ่าค่อยๆเล่นไป
สองวันเล่นอันนี้อีกสองวันเล่นอันนู้นอีกสองวันเล่นเกมนู้น
คนคุกคนคุก
อืม
ใช่คนคุกแหม
ยิ่งเสียงสู้เลยเดี๋ยวนี้ ดีมีมีดนวโลหะนะครับ
มันมันไม่ได้
<laughs> อยู่นู่น
อุ้ยเจอยา เจอยา
ที่มันเหมือนมาทางผม ทางผมโอ้นี่ไง
นี่วางไว้หน้าโบสถ์
มาทางผมผมไปแล้ว
ตะปูอีกแล้ว นี่ไม่จะได้ทูบเลย เฮ้ย ทะลุกันไม่ได้ไง หาเปิดกล่องพิธีทำพิธีเลย
ครับผม พี่มันไล่ผมพี่ เอา เอา เอาเอาไงจะเอาไง จงมองไม่เห็นฉัน เอาดีฟาดไม่โดนหนึ่งดอกครับวันนี้ครับ อุ้ยตีโดนด้วยไปละ วิ่งกัน อะไรล่ะครับ
อยู่ไหนกันเอ่ย หืม
อืม พี่น้อง ตามมาหนู เอาดิลงล่างครับปุ๊บ
พยายามเข้าอะ <laughs> สวัสดีครับโอเมก้า
ที่มันไม่ได้ตามผมละ เมื่อกี้เห็น ของบูชาอยู่ตรงไหน
อ้าว
เอ้าเด้
ไปละ อ้าว เอาใคร ว้ายพ่อมา ได้ใครได้ใคร เอาดีๆ
ไม่ได้ไล่ผมหรอก
เปิดกล่องแดงหายาเลยพ่อหนุ่ม
ไปครับ
เดี๋ยวพิธีเดี๋ยวจัดการให้ ตอนนี้ผีไล่ใครอยู่ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยได้ยาได้ยามาเอายาที่นี่ยาจะได้โบสถ์มาเอายาเด้อ
อุ้ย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 
โบสถ์กลางโบสถ์กลาง
วาย มีเสือป่าจระเข้
ผีตกหลุม
ให้ฉันไปเอายาก่อนได้ไหม ฟาดไปหนึ่งทีเอาดิโอ้ย ผีอยู่กับผมพี่ผีอยู่กับผม
ขึ้นมาขึ้นมา นี่มาเอายาไป เออฉีดไปเลยฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย เอา
เอา กระทืบไลท์กระทืบไลท์เมื่อกี้
เออ
อุ้ย
ไม่นะ
วาย เพื่อนไปไปไปเพื่อนไป
เอาแล้ว ตามคุณถือวิญญาณ
อดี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 
หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตามไม่ตามไม่ ตามปิมอยู่
อ้าวไม่ตามแล้วไม่ตามผมเสยว่ะ เอามาดิมาดิมาดิมามามา วิ่งวนกันอยู่นี่แหละ
ปิงมืออยู่เลย
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาอะไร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 ปุ๊บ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 นี่เอาจุ๊บจุ๊บเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิ โถ เอาโถ นี่ เอื้อ
ไม่นะ
ไปแล้วพี่ ทำได้เข้านี้แหละ อ่าสู้ตายค่ะเอาดิ
เอ้ยอยู่ดีสายสวด
<laughs>
อยู่ดีสวดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอดูเลยกัน เอ๊ะเดี๋ยวเราเราเราต้องหายากัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หายากัน อ่าเราอยู่ดีแทน อุ้ยเจอยาโอเค
โอเคไล่ยูริบ้างสวยยูริเอาดีครับ เอ๊ะเอาเอาลนลนละลนละเอา
เลยไป เอาเกิดแล้วยายายาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
โอ้ยยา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 
ไปแล้วพี่ผมไปแล้วอยู่แล้ว ตกใจ นี่กำลังดูไลฟ์สด มาครับวันนี้ ดีเอาดิ พร้อมออกอ่ะเอาดิ มาผีอยู่ไหน มาดิเมื่อกี้ ทำกับฉันไว้เยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถึงเวลาของฉันแล้ว เดี๋ยว
ไปกันเดินบนกลางเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น้ำมนต์ไปน้ำมนต์ไป
เฮ้ย
น้ำมนต์ไป หนีดิครับ
เอาอะเอาอะเอาอะ
ตีไป
สวัสดีครับน้องดุล
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น
เอายาเอายาเอายา เออจนจะติดไปเลยเออถ่ายรูปไปเลยเอาสิ
ใช้ยาครับจังหวะนี้มองไม่เห็นผมหรอกจงมองไม่เห็นฉัน
ยายาอยู่ข้างโบสถ์ใหญ่อะ
ครับ
ตรงตรงที่เขาสวดเสร็จอะ
ได้แล้วพี่
ผีไปไหน
ผีหายว่ะ เห็นแล้ว โดนไปดิ
เออ
โดนยับแล้วมึงผีมึง แล้วมึงโดนยับ
ไปด้วย
เอ้ย
เออกระโดดตามหนึ่งที
โอ้เลยผีโดนยับบอกเลย
โอ้ยยูริจะตายแล้วนะ
เอาดี
อยู่ไหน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 
นี่พี่อยู่นี่พี่ เอาดีน้ำมนต์ไปทำอะไรไม่ได้เลยไปละ
เออ
ไอ้แน่แต่ขอไปโดนหน่อยหนู
<laughs>
เขาเรียกว่าจุแบบซ้ำซ้อนครับนี่นี่เอาดีโอ้โห มาดิวิ่งเร็วๆไอ้หนูวิ่งเร็วๆไอ้หนู มาดิอ้าวไม่ตามแล้วเหรอไปไหนแล้วฮัลโหล
ที่หาย
มันตามอยู่ดิ
ตามยูริ
ผมหาของก่อน หาของไปฟาดมันก่อนนะ เดี๋ยว เอ้า อืมก็ว่าอยู่ เฮ้ยมันเปิดโลก ตามมาครับตามมา เดี๋ยวถอยก่อน เลือดหมด ตุ้มครับ ตุ้มแป๊บ
โอ้โหไม่ไหวเต็มเลย นี่แต่ไม่ไหว
ไหน
อยากหายาก่อน น้องต้อมน้องต้อมเปิดก่อนเดี๋ยวหายาก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องรีบกันไม่ต้องรีบหายากัน
โอ้โหไม่ไหว
เปิดกองแดงไปเรื่อยๆหายากันไม่ต้องรีบค่อยๆนวดไป
เอ้า
อ่ะไป
มันหนีแล้ว
ไปครับ น้อง
<laughs>
น้องปอนจังฆ่าตายไปแล้วครับผมตุยเย่
ตุยแล้วครับจังหวะนี้ เอาดีครับวินวินครับวันนี้
สวัสดีครับน้องเต้ย